สวัสดีครับ เก้าโมงตรงของวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ เมื่อคืนผมเห็นใน YouTube มีช่องหนึ่งมีการเคลื่อนไหวของพระร่วงหลังรางปืน ราคา สิบสอง ล้านบาท ผมก็เลย พอเช้าขึ้นมาผมก็เลยเอาพระร่วงหลังรางปืนเนี่ยเอามาลง YouTube ให้เพื่อนๆได้ดูกัน พระร่วงหลังรางปืนองค์ที่ผมถืออยู่นี้ข้างหลังจะเป็นหลังล่องตื้น จะจะไม่ใช่หลังกาบหมากล่องลึกทั่วไป แต่ว่าเนื้อหาสาระเนี่ยครับความคมชัดหรือว่าสนิม หรือแม้แต่การกุระเบิดของอโลหะเนี่ยครับชัดเจนมาก ที่มาชัดเจนครับเพราะว่ามาจากคุณพ่อกำนันจังหวัดปทุมธานี เออ แล้วก็ที่มาชัดเนื้อหาชัดเนื้อองค์นี้เป็นพระร่วงหลัง หลังรางปืนแก่เนื้อชินครับเนื้อเนื้อจะมีความแข็งมากกว่าแก่ตะกั่ว ดูให้ดีครับดูให้ดีระหว่างระหว่างแก่ตะกั่วกับแก่ชินเนี่ย จะแตกต่างกันถ้าแก่ตะกั่วเนี่ยเนื้อเนื้อตะกั่วจะอ่อนนุ่ม แล้วก็ คำว่าสนิมแดงนี่อาจจะใช้ได้กับตะกั่ว ก็คือว่ามักตะกั่วมักจะเกิดสนิมแล้วก็มีสนิมคุมทั่วองค์พระ แต่เนื้อชินเนี่ยผมว่าสนิมนี้จะไม่ค่อยเกิดแต่ว่าจะเกิดราขาว ราขาวหรือเขาเรียกว่าเออ แคลเซียมหรือแคลไซต์อะไรสักอย่างนะตามตามภาษาพระที่เขาพูดถึงกันนะครับ ราขาวตัวนี้จะเกิดกับอโลหะที่มีความเก่า ถึงเท่านั้น ถ้าผ้าใหม่ก็ไม่เกิดนะพูดกันตรงๆครับเพราะว่าผ้าผ้าใหม่ก็ไม่สามารถจะทำราขาว แบบนี้ได้โดยเฉพาะถ้าดูกันให้ลึกซึ้งอีกชั้นหนึ่งนะครับ ราขาวจะต้องไม่ใช่คราบที่อยู่ด้านนอกจะเป็นคราบที่อยู่ข้างในนั่นก็หมายความว่า ถ้าถ้าเราแยกไม่ออกว่าอันอันไหนคือสิ่งที่เกิดขึ้นข้างในกับอันไหนที่เกิดขึ้นข้างนอกเนี่ย ผมก็อนุมานให้ให้ดูอย่างนี้ครับราราขาวนี่จะเหมือนผิวพรรณของคนที่เป็นกากหรือเป็นเกลื่อน ถ้าเราเอาผิวพรรณนั้นมาขยายเราเราเราจะเห็นว่ามีที่มาของเกลื่อนมีที่มาของกากนั้นอยู่ ไม่ใช่หนังธรรมดาถูกไหมครับแต่ถ้าเราเอาสีทาบนผิวหนังเนี่ยเราจะเห็นความความคมชัดเลยว่า จริงๆแล้วมันไม่ใช่กากเกลื่อนคือมันเป็นสีที่ติดอยู่กับผิวหนัง อ่าอันนี้ผมก็อธิบายไม่แน่ใจว่าชัดหรือเปล่านะครับแต่ว่า ผมมองแล้วว่า ถ้าเพื่อนๆคนไหนยังยังแยกระหว่าง เหล็กที่ถูกน้ำกรดราดแล้วก็เอาสีทาทับไม่ออกก็จะยังจะต้อง เขาเรียกอะไรยังจะต้อง ซื้อของปลอมกันอีกเยอะ แต่ว่าถ้าเมื่อไหร่เราแยกออกว่าอันนี้มันไม่ใช่น้ำกรดราดและเอาสีทาทับมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจากข้างในขึ้นมา ปลายคลิปแล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผม ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ใน YouTube ด้วยสวัสดีเพื่อนๆแค่นี้ครับสวัสดีครับ
ฮัลโหล ฮะ